นี่นะครับ เกาะเล็กๆเราครับ ปกติจะยืนได้นะครับ แต่วันนี้น้ำเยอะครับ โอ้ ปลากินผมครับ โอ้ ปลากินผมแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว พลัดแล้ว <laughs> คันผมเกือบพลัดเรือเลย
มันไม่จริง
เดี๋ยว เดี๋ยว คุณพล เดี๋ยว สวัสดีครับ ตอนนี้ 4 โมงเย็นนะครับ วันนี้มานั่งเรือกับโก้พลครับ ตั้งใจนั่งเรือไปตกเหยื่อสดกันครับ แต่ว่าติดคันเหยื่อปลอมมาด้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะไปตกเกาะกลางบึงทุกครั้ง แต่ว่าวันนี้น้ำเยอะมากครับ เดี๋ยวดูว่าตกได้ไหมครับ ถ้าตกไม่ได้ก็ลงไปข้างล่างยังมีเกาะเล็กอีกเกาะหนึ่งนะครับ แต่ว่าน่าจะยืนบนเกาะไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำเยอะ ไม่รู้กี่ค่ำครับวันนี้ เห็นไหมครับ น้ำเพียบเลยครับ อาจจะต้องนั่งเรือนะครับ แล้วตกเหยื่อสดกันบนเรือนี่แหละครับ เดี๋ยวผมพายลงไปดูข้างล่างก่อนนะครับ ถ้าข้างล่างตกได้เดี๋ยวเราตกเกาะข้างล่างกันครับ แต่ระหว่างทางเดี๋ยวอาจจะตีเหยื่อปลอมด้วยนะครับ มาครับ ลองดูครับ ถ้าข้างล่างตกไม่ได้เราค่อยขึ้นมาตกหมายเดิมเรานะครับ น้ำเต็มเลยอะ นั่นครับ เกาะกลางน้ำ เกาะเล็กๆที่เราจะไปตกกันนะครับ แต่วันนี้น้ำเยอะครับ ก็เลยต้องอาศัยเรือนี่แหละครับ ลืมสวิง วิดปลาขึ้นเรือกันต้าเดียว นี่นะครับ เกาะเล็กๆเราครับ ปกติจะยืนได้นะครับ แต่วันนี้น้ำเยอะครับ เดี๋ยวไปผูกเรือไว้ตรงนั้นนะครับผม นี่ครับ เกาะเรา เดี๋ยวเราจะผูกเรือไว้ตรงนี้ครับ ตอนนี้เตรียมเบ็ดเรียบร้อยครับ นี่ครับ เกาะเราครับ ต้นลำพูนลำแพนไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจครับ สภาพไม้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นบึงน้ำกร่อยทั้งหมดนี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะตีไปประมาณนี้นะครับ คันเล็กผมใช้เบ็ดตาเล็กเบอร์ 7 เกี่ยวกุ้งนะครับ คันใหญ่ผมจะเกี่ยวปลาทูแขกแล้วตีไปทิ้งไว้ประมาณนี้แหละครับ ลองดูครับ มา เอาคุณพล เดี๋ยวผมจัดการเกี่ยวปลาทูแขกคันใหญ่ลงก่อนนะครับ เกี่ยวหัวเลยครับ ผมชอบ นี่นะครับ หัวปลาทูแขกครับ เกี่ยวเบ็ดเบอร์13ครับ ตีไปทิ้งไว้ครับแล้วเบ็ดตาเล็กเดี๋ยวเราตกปลาดอกหมากแถวนี้แล้วครับตรงนี้ไม่เคยมาตกนะครับไม่รู้มีปลาอะไรบ้างครับ เบ็ดเราน่าจะดีเนาะ เอาละ
แล้วไปกูแล้ว
โอ้ยครูแล้ว ลงได้ นี่ครับ หัวปลาดอกหมากเอ้ยหัวปลาทูแขกครับตีไป เบ็ดลงตรงไหนปลาอยู่ตรงนั้นครับ นั่นครับปลาเราอยู่ตรงนั้นเลยครับ ลงแล้ว หัวโหนพอดีเลย ระวังต้นไม้ข้างล่างนะ มันจะเกี่ยวเบ็ดกุพล เอาแล้วแต่อยู่ตรงหน้านะ <laughs> จุดลายสต็อปเปอร์ คอง ปันนี่เอาแล้ว <laughs>
เดี๋ยวไม่กูแล้ว
เริ่มถึงไอ้หน้าทำเรื่องทันทีนะ นี่ครับคันใหญ่เราเรียบร้อยนะครับ โอ้ดึงไม่ออกเว้ย ต้องคันนี้ เดี๋ยวคันเล็กเกี่ยวปลาทูแขกเอ้ยเกี่ยวกุ้งครับ
ไปแล้ว
ไว้แล้วหรือ
เป้าหมายต้อง
นี่มันชะคันลงน้ำเลยไหมนี่ <laughs> ชะคันลงน้ำเลยนุกร้อยตรงนี้เป็นโห้นแบบนี้ก็วันนี้ ว่าจะตั้งกล้องสักหน่อยครับวันนี้ตั้งไม่ได้อีกแล้วครับขี้เกียจลงไปยืนในน้ำครับเปียก ลงถึงตอดเลยไหมก็บอล
มาพูดเลย
ต้องจีเฉียดเอาสายเบ็ดเองไงวะนี่ มาครับคันเล็ก เบ็ดเบอร์7ตกแค่นี้แหละ ไม่ต้องไกล นี่ถ้ามันฉักนี่คันมันจะปลิวเลยนี่
เข้าตาเข้าตา โลกนี้จะหนาวิ่งอย่าง
อ๋อยัง ผ้าเนี่ย
เข้าตาเข้าตา
<laughs> พร้อมทุกอย่างเลยใช่ไหม ทุกอย่างพร้อม มาครับลงคันเล็กกันครับใกล้ๆตรงนี้แหละครับ นี่ไม่ต้องไกลครับแถวนี้แหละครับ
โอ้เข้าตา
ผมจี
เข้าตา
ป้านี่ เหงื่อแกบายนะ เขาคลองเหรอ 4:20ครับ
มันตีตัง
คิดตัง
มันตดใครตีตัง
เหรอ อย่าเป็นซี่แก้วใช้ได้ <laughs> ปลาอะไรมาลุ้นกัน ดูจับดู ดอกมะผมวะ ครับ
ได้ นาเกลไปเฝ้าโอ้อะไรไม่ถึง
เนี่ยยังร้อนแรงมึงไม่ออกมาที
ตดเลย ผมมัน นั่น นะ
โอ้ ปลากินผมครับ โอ้ปลากินผมแล้วครับ
มันยกปลายกกุ้ง
เหยื่อกุ้ง ปลาอะไรวะ ไม่รู้ปลาอะไรกินผมครับ ผู้พลเนอร์ต้องใส่ต้องเก็บไอ้นี่ไอ้คันใหญ่มันจะป่าไปพันไหมนี่
ผงแดง
โอ้โอ้โอ้
น่าจะเป็นผงแดง
ปลาครับไม่รู้ปลาอะไรครับ
โจมไอ้ น้ำมันนี่โง่อยู่ เอาตุ้งเละไอ้คนเลย
ผงแดงครับบอล
ว่าผงแดง จุดเร็วทีนี้
นี่ครับ ผู้พลเบี่ยมตัวนะ
ไอ้เก๋ลงไปท้องเจ้า รู้หรอมัน ผงข้าว
ผงแดงก็บนก็สวิ่ง เดี๋ยว ก็บนเดี๋ยว เรียบร้อยครับผมเปิดเกมสวยครับตัวแรกครับกะพงแดงใหญ่เลยครับเห็นไหมครับโอ้ย เกลือเลย นี่ครับกะพงแดงไซส์สวยเลยครับตัวนี้
ปลากันมัน
ติดเบอร์ 7นะครับ โอ้ตัวเกือบครึ่งโลบอล
กันมันเลย เยี่ยมได้ทีนี้เลย
สวยนะครับ ติดนิดเดียวนะครับเห็นไหมครับเบ็ดเบอร์ 7นะครับ ติดนิดเดียว กะพงแดงไซส์สวยครับประมาณครึ่งกิโลกับไม้ใหม่เรานะครับนี่ครับกินกุ้งนะครับสวยงามครับได้ปลาแกงแล้วครับผมกะพงแดง ลืมเอาถุงม่านมา
ไอ้ทุ่งเราว่าเอาไปนะ
วันนี้ผมไม่ได้เอาถุงหมานมานะครับ ใส่ถุงก็พลก่อนนะครับ ได้ปลาแกงอีกแล้วครับกะพงแดงไซส์สวยเลยเห็นไหมครับ ตัวใหญ่เลยครับ ครึ่งกิโลเกือบ6 ขีด 6 ขีดได้นะกะพงเนอะ
ปลาบานุเด้งพิษ
6 ขีดได้นะ ผ่าน โอเค มาครับ ลุยต่อครับ โอ้ สุดยอดทางพราวเลย
ไปสนไม่ยาตัวมัน
มาครับ ลุยต่อลุยต่อ ชักดังชักคันคูเลย ถ้าเป็นอยู่บนบล็อกรองแล้ว
กิโล กันนี่นั่นเลย
มาแล้วมันกินหัวโหนี่ เกี่ยวยากเลยนะครับ มันทำท้ายจีคล้องนะมันเป็นยี่นั่นนะ ปลาเหรอ
ห้อยกันห้อยกัน
ทางห้อยทางนี้เอาปลาปลา ปลาครับโอ้โหเร็ว โอ้แล้วปลาอีกแล้วครับปลาอะไรไม่รู้ครับผมว่าแล้วมันดึกดักดึกดักผมอยู่ไม่ใช่ข้างไฟ ข้างไฟ ข้างปลานะครับ ตัวที่สองครับ มาอีกแล้วครับ นี่ครับข้างปลานะครับผม เอาเร็ว เอาเร็วพลัดแล้ว <laughs> พลัดไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ ไม่ใช่ปลาเราครับ บ้าบอ <laughs> พลัดเจ้ยเลย ของข้าวตัวฮอกเร็วนั่นที่บางยัดบางยิกว่ามากินตั้งเทียวีแต่ <laughs> แต่มันรู้บอกผม เหยื่อหมด ดึงคันผมวิ่งเลยครับรองเท้าหลุดเลยครับ โอ้ย มาครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ดึงคันผมหลุดเลยครับผมทำไม่ทันครับ ผมกำลังปิดกล้องนะครับดึงคันผมหลุดออกจากที่วางตรงนี้เกือบตกเรือครับ ไม่รู้ปลาอะไรอีกครับ โอ้พลระวังโอ้พล คันเกือบพลัดเรือเลยโอ้พลนะ
แต่ว่าปีน้ำลึกแล้วน้ำมันลึกลับ
คันผมเกือบพลัดเรือเลย
มันไม่จริงเลย
เออ เดี๋ยวโอ้พลเดี๋ยว โดดไปนู่นเลย
ดีบก
โอ้พล เดี๋ยวโอ้พลเดี๋ยว เรียบร้อยครับผมกะพงแดงใหญ่อีกแล้วครับดึงคันผมตกเรือเลยครับเมื่อกี้เกือบตกเรือเลยครับ
ปวดเยอะ
อู้ ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับตัวนี้
ปวดเยอะยุ่ง
อุ้ยบาบอ ตายแล้วเลย ตาย ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ไม่ได้เอาช้างมาวะ อู้ใช่กว่าแต่เดียวเป็นโลเลยตัวนี้ก็พอแต่เดียวฉักคันลอยไปนู่นเลยผมปิดกล้องพอดี
เพื่อน้ำเลย
บ้าจริง เห็นไหมครับ ใหญ่โตเลย ตัวนี้ใหญ่นะครับสายกิโลครับตัวนี้
ด้านโอกข้าวโอกไร
ผมถือว่าผงข้าวอ่ะเดี๋ยว
โอ
นี่ครับกะพงแดงไซส์กิโลครับผมตัวที่สองครับตัวนี้กิโลหนึ่งได้นะครับสวยงามเลยครับเห็นไหมครับ
โอข้าวเลย
สองนะครับ ติดแบตเบอร์7อีกแล้วครับ
ของไปเลยครับ
ลูกกลืนเลย
มันดิผัดดู
ป้าคันไปนู่นเลย มาจริง
คือดูข้างเดียวนะ มัวไปงมงายอยู่ปะนุ่งมั่งนะ มัวไปงมงายอยู่ปะนุ่ง งายอยู่ปะนี่
ไอ้ยาคันลุดไปนู่นผมปิดกล้องพอดีเดี๋ยวไปไม่ทันบุบเดียวไปเลย
ดึงไปเลย
ไซส์กิโลครับตัวนี้ สวยงามครับเกาะเล็กปลาไม่เล็กแล้วนะครับงานนี้
แต่ถ้าโอ้ข้าวเลย
โอ้ใหญ่เลยมาใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ ตาย
โอ้ไหลข้าวเลยตัวนู้นแดงเลย
กะพงแดงสองแล้วครับ นี่ครับตัวแรกไซส์ประมาณเกือบ6 ขีด 7 ขีดตัวนี้ไซส์กิโลเลยครับผม
มีแววครับตั้งแต่หัวค่ำเลย ตั้งแต่หัวค่ำเลย
นี่ครับสองตัวแล้วครับผม
ตัว
กะพงแดงครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับที่ให้ปลาแกงผม <laughs> ยอดดึงคันลุดไปดูครับผมมาจริง 2แต้มแล้วครับ 6:18 นาทีครับ ก็เงียบตั้งแต่กะพงแดงตัวที่2ขึ้นมานะครับ มาดูผลงานวันนี้ครับ มีกะพงแดงไซส์กิโลตัวหนึ่งครับ แล้วก็ประมาณ6ขีด7ขีดได้ครับตัวหนึ่งครับ2ตัวนะครับ ได้แล้วครับปลาแกง2เหยื่อลงอยู่เดี๋ยวจะตีเป็น ครั้งสุดท้ายของวันนี้นะครับ ตีไปตรงประมาณปลายเนินตรงนี้ครับ มันจะเป็นเนินดิน แล้วก็ลงไปหาน้ำลึกครับ เดี๋ยวลองดูครับ แล้วเราก็นั่งรอกันครับผม เงียบเงียบเงียบ ตีหัวโหน นี่ครับเหยื่อยังอยู่ดีเลยครับ เห็นไหมครับ เหยื่อยังอยู่ดีเลยเอาตีไป นี่ครับ1ไม้ครับ ไป โอเค แล้วก็ โอ้ยอะไรวะนี่ แล้วก็คันสีฟ้าครับ อีก1ไม้ครับ ส่วนมาไอ้มุ่นมาสะส่วนเดี๋ยว คันสีฟ้าครับ อีก1ไม้ สุดแรงเลยครับ นู่นครับ ไปไกลเลยครับ น้ำตื้นนี่อย่างนั้นนะ มันเป็นหักเลยมันเป็นหัก เรียบร้อยครับ ลงไปแล้ว2ไม้ครับ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ วันนี้ ได้ปลาเป็นผลงานให้ได้ดูกัน2ตัวครับ ได้ปลาแกงด้วยครับ2คันนี้ เดี๋ยวหลังจากปิดคลิปนั่งลุ้นครับ ถ้าเกิดได้ปลาก็ดูกันหลังปิดคลิปนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ